มึงลูกคนหรือลูกหมา พูดกันดีๆพูดถึงลูกหมา รับกว้างอะตะรถพูดแต่มัน แต่โอ้ไงกองเชียร์กูรักนิด ไม่ผักรักนี่เรื่องบ้านตัวใช่ไหมไปแล้วนี่ไม่ผักเปรตไหม เราพูดดีๆมันว่ากันถึงหมาอย่างนี้เนี่ยมันทำให้โกรธมึงโกรธเลยก็โกรธสิโกรธแล้วมึงจะทำอะไรกูไล่ทำเอาสิเอาสิอ๋อมึงต้องการรู้หรือว่ากูจะทำอะไรมึงกูจะบริการให้มึงอย่างเต็มที่เลยนะไอ้เลว โอ้ ถีบนะ ทำได้ดาวปะนั้นแล้ว เอาตีนตังก็แล้วรุ่นนั้นไม่ปักสงสัยเลยพี่น้องเออ มันแล่ปะนั้นนั้นถีบ ถ้าปันมัดตังกันแล้วรุ่นนั้นชก มันหลักเปลบน้องนี่อธิบายไม่ปักหลักนี่เรื่องมันตัวจะไม่ไปแล้วนี่ มันคือโกรธแล้วโกรธากาลูกตาลายว่ามันทำกูได้ไม่ผิดนะ ว่าโมโกธาตาเป็นไข่ต้มข้าวไปราวี คอยระวังนะท้องนะ เอ้ยว่าข้าวตีรัน เราคอยระวังกันหน่อยสิพี่ อัปปมาโทอมะตังมาทางพุทธิสัพพมาลงไปเป็นหนทางตายเชื่อแน่ตอนนั้นก็แล้วกัน เฮ้ย โอ้ย เฮ้อ ยืนมึกลมอยู่แล้ว หนักแค่ตายมันยืนใหญ่อยู่ ตายเป็นตายชีวิตลูกผู้ชายมันตายในสนามรบเอ้ยเอาไหม เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาดีแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาเอาไหม เฮ้ยเอาไหม เฮ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้พระมีใจชนะ แล้วข้ากลับลงมาไพร พระมีใจชนะแล้วนี่กลับมาไพรนะพี่นะ นึกถึงจะกล้าเสียให้ตาย ว่ากลัวอะไรนักนะ เราเป็นศิษย์วัดควรปฏิบัติอย่าให้มี ป้าหน้านะพี่นะ ปรับแต่มาลาครั้งนี้เพียงแต่ให้มันหนีไป นั่นแหละทิศวัด ก็ไม่ต้องการสร้างปาณาติบาตก็ทำแต่บ่ลาบรับแต่บ่กลัว วีว่าพากับดาราและจะเนี่ยห้อมลงจากป้อมยอดยิ่งวิ่งไม่หยุดเลย รู้สึกต้องนาลีแม่ดีใจตรงเข้าไปล้อมนาลังสังเวชกายโอคิวเพื่อจะรอนเลือลือมือ ว่านาพามชมและครูธรรมา โอคิวเพื่อจะหล่อเลื่อนแล้วนาตามชมแม่มาช่วยวีลม ไม่ให้บุตรแม่ที่อายและนุ่ย เอาละลูกเจ้าร้อนแม่จะวีลมไหมนะ พี่ร้อนโธ่เสือก็ชวบตัวเลยนะพี่นะเมียจะซับไปเดี๋ยวนี้ ร้อนจริงๆนะวีลมนะลูกนะวีลมนะ เจ้าดาวน้อยๆเอามาชาติ ไอ้ปันนี้มันดีกับมือน้ำเนี่ยหนึ่งอะไรมานาน แต่มือน้ำดีกับมันหนาเนี่ยไอ้มันนั้นนะ กูได้ยินไอ้เบาเปรตนั่นผูกูเครียดแรง แม่จ๋า หยุดก่อนสิแม่ การที่แม่มาวีลมให้ผมอย่างนี้ผมไม่ได้รังเกียจแม่แต่ผมจะขอร้องให้แม่หยุดทำไมนี่ลูกผมกลัวจะมีโทษเพราะผมเป็นลูกคุณนั้นเป็นแม่ไม่ควรสิจ๋าแม่ไม่ควรจะวีลมสำหรับน้องดาราทำไปได้แต่สำหรับแม่ผมจะขอให้แม่หยุด ไม่เป็นไรไม่ใช่เจ้าขอร้องประการใดนะลูกนะแม่มีใจเพราะพ่อแม่ต่างหากแม่จะวีลมและไม่ได้ครับไม่ได้ เอาแล้วเมียจะซ้ำเบียนะหม่อมนะ ร้อนจริงๆชวกตัวเลย อยากเหมือนกันยิ่งดีๆบันนี้ตาย ถ้าเมียเราจัดไม่หรอกที่มันสู้ออกมาตราน้ำรบ นี่วิ่งมาพวกกำลังใจเล่นเมียมานั่งเจ็ดเรื่อยกลางตราน้ำ เมียเราชาตินึง เมียเราก็ไม่ได้ไรนี่แหละ อย่าว่ามันตามมาถึงกลางน้ำแต่170เรื่องมันไม่เจ็ดเลยว่าน้ำ ไอ้น้องนี่มันพูดข้าวหามใจกูแปลบตายมันหลักนิดเข้าไป ไม่ปักย่อนี่โรงพยาบาลตัวไม่ไปแล้วนี่ โดนรู้ทำไปจะมา ว่าตอนรู้ทำไมจะมา เลยเที่ยวรอนี่กากับกาซึ เพราะรู้จักตื่นลือเกตไรลาพี่น้องนี่แหละก็เรียกว่าให้ศึกษา ได้ชนะสงครามแล้วตามธรรมดาซึ่งภรรยา รู้สึกว่าดีใจ ถึงว่าดานมันดาและที่ตาที่น่าเคารพ ตั้งก็นอบนบบูชาชื่อประชาชนกาลือเย้ย เลยตอนรับ รู้ทำพอนู่นแล้วกลับมาสู่ราชราชัย ไอ้ผู้ว่าในซาทรงถึงคงคา โปรเน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะเวลารบพระรามครบ แล้วไม่ได้กัดกับพระปูซา เสร็จชำระรางามทรัพย์แล้วกลับมา พร้อมสู้ดาประจำเศร้ากานำไปถึงแผ่นทองควัน ซึ่งแดนทองห้องควันเรทรงตันนี้กาลำนึกถึงคำสั่งพระบิดา นั่นกามาแต่ไร นึกเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วใครใครจะหนีไปแต่ของใจดาราอยู่พาพัน ควรหรือวงซามาเวลานี้จะลืมคำบิดุรีเสียแล้วนี้หรือชา มาลักเมียเสียพ่อแม่ เรานึกแลก็ไม่ควรกัน ต้องราดรางางซาครัน ผู้ชีวี รอยประดับฉันก็ไม่ได้กลับแล้วไปหาน้อง มาอยู่รวมมองกับดาราสาวเคชูราศี ลงโดยรูปเสียงกลิ่นรสนี่ก็หมดความดีจะราคีไปข้างหน้า เราก็นึกซาใจประชาชนพลเมือง ว่าจะตั้งค่า ประชาชนพลเมืองนั้นน่าจะตั้งค่าความตีติลินตามันก็ไม่เลือกหน้าใน ถ้าเราคิดอย่างนี้เมียนึกเสียใจถึงอย่างไรจะพูดจาตามประสาที่ดี ก็กราบเรียนเสด็จแม่ที่เคารพอย่างสูง และตลอดถึงน้องดาราคนรัก นี่มันเป็นโอกาส ของพี่แล้วที่พี่จะขอจาก น้องดาราหรือจากแม่โอ้ พี่สุตามจะไปไหนกันนี่บอกกับน้องแต่สักคำแต่นะพี่นะ
นั่นเลยเรื่องมัน
ดาราจากการที่ฉันจะเดินทางไปนั้น ฉันจากเธอไปก็ไม่ใช่จากไปเพื่อรังเกียจฉันยังรักยังห่วงเธอมากนี่ดาราคนดีนะ แต่การที่ฉันจะจากเธอไปนั้น เพราะคำสั่งเสด็จพ่อเสด็จแม่ตั้งแต่ฉันจากพระราชวังมา ท่านก็ร้องสั่งเหลือเกินว่า เราเดินทางกันร่วมทางพี่ชายหรือทหารที่ติดตัวมาสำหรับใช้สร้อยนั้น ก็เป็นจำนวน5 คนด้วยกัน จะขอร้องเรียนให้ดาราทราบ แล้วคำสั่งเสด็จพ่อก็ได้ร้องสั่งว่ามากัน5 คนแล้วไปกลับ5เท่านั้น จะไม่ให้กระบุกหรือ7และจะไม่ให้กลับ4หรือ3ให้ดาราลองนึกดูสิจ้า ถ้าหากว่าฉันอยู่กับดาราเสียที่นี้ ก็หมายความถึงว่าพี่ชายไปสู้พระราชวังมันไม่ถูกต้องตามคำสั่ง หรือฉันจะนำดาราไปด้วยก็ไม่ถูกเช่นกันมันเป็นจำนวน6ไปเสีย นี้ฉันจะขอจากดาราและพยายามตามหาพี่จะให้พบ และจะนำพี่กลับไปสู่พระราชวังให้ถูกต้องตามคำสั่งนี้จะปฏิบัติให้ถูก ตามพ่อแม่ที่ท่านร้องสั่งมาดาราอย่าเพ้อรังเกียจนะจ๊ะคนเรามันมีวันอยู่แล้วก็มีวันจากมีความสุขและก็มีความทุกข์มีร้อนและก็มีหนาว นี้มีความมืดก็มีสว่างนี้มันเป็นคู่กันนะขอให้ดาราอยู่จงดีแต่นะแม่มหาจำเริญนะ โธ่ ไม่เห็นใจมิ เมียบอกอยู่แล้วว่าเมียมีท้อง จะจากเมียไปเสียละ ไม่เห็นใจเมียหรือยังไงกันนี้ ลำบากไอ้เรื่องแบบนี้ ไม่ไหวพอเขาพูดปนนั้นปนนี้เอา ลงมือรำกันเท่านั้น แต่นี่ไอ้คนใจเราเกินได้ลงอยู่กับเราเอ็นกับน้ำตาผู้หญิงอย่างนั้นเป็นกองเป็นบ่วงขึ้นมา นั่นแหละที่บูราน้ำโปรร้อยว่าอย่าเชื่อลินแมกาอย่าเชื่อน้ำตายิ่งวอน เชื่อได้ ไปลงกับน้ำตายิ่งวอนกับซิบและเชื่อลินแมกากับมิ่งกันลงนั้นแหละ มันปันเปลือลินแมกานะ ปันเปลือมันย่อเลยว่าก้องมันดีตั้งเพียในร้านที่มันใกล้อะ แต่นี่กันเราเชื่อมันคือตู้กล้องเตรียมลุยแม่น แต่นี่แมกาไม่นี่เคยบอกว่าก้องมันชัวร์กับคนนึงบอกว่าดีเพีย มันย่ออีใกล้กล้องมันไอ้จากตัวอย่างให้นายแมกาเรียนมึงไม่ได้หรอก ชื่อตาพี่ชื่อตาเบ้ายุ่มดียังจ้านรับรองเคยมานอนบอกว่าเรียนที่ดูกับคนหนึ่ง บอกว่าเรียนดีเพีย เอาละเบ้าเอาตาพี่ตาเราว่าจริงเหรอน้องแต่ตัวไม่ถือชีกแล้วอะไรรอยชีกหรือต่อหน้ามันอะไรมานาน ไอ้เรื่องนั้นแหละที่มันได้มิ่งกันลงนั้น เอาเลยพี่เอาเลยเบ้ายุ่มดีพอเราพาไปปนเจ้าไปชี้เลยเล็ดล้อมพี่ได้ล่ะ แต่ในตัวย่างเมกาคุ้งฟังนั่งโลก็เหมือนกันเลยซื้อตาบ้าซื้อตาลุงซื้อตาพีต้องการอย่างสดชื่นแล้วขึ้นแต่น้ำเดียวนี่อะไรเหมือนวัวลุดเพื่องแล้ว อย่างสดชื่น ไม่รู้แล้วกันมัน น่าได้จริงไปแบบนั้นแหละ อัวตึงยางเลยแล้วพี่กาจากเลย วันนี้กาคอยมารับนะแม่นะ ไอ้ยำซับหน่อยนู ว่าเราอยู่กาสะตันและดารา เยาวดาราลอยจังแล้วควังอยู่นานน่ารำคาญเสียใจ ใจจะไปแล้วไม่มา โอ้พ่อคุณทูลกล่าวก็มีแก้วหลักมีแล้ววามชื่น เดี๋ยวไปหาอื่นกะมังนะ จำไว้เติดนางเจ้าและสาวดาราไม่เจตนานาบุญนัก หลักยิ่งใด อยู่ผัวเดียวเมียเดียวนี้และสิ่งเกี่ยวของนะแม่นะ นึกถึงตองกองดารา ไว้เสียบางและสุธรรมะ ต่อไปน่าจะโตใหญ่ มันก็ถูกแล้ว แต่ขอให้ดาราอยู่กับแม่ไปนะดารานะ นี่ฉันจะพาดาราไปก็ได้แต่ดาราลองนึกยังไงมาก ถ้าหากว่าดาราจะติดต้อยหอยตามพี่ไปอย่างนั้นประชาชนจะสังขานินทา อาว่าดาราเป็นผู้หญิงที่เลวทราม เจ้าอย่าทำให้เป็นตัวอย่างประชาชนและอย่าให้เป็นตัวอย่างของสุภาพสตรีต่อไปวันข้างหน้า แม่นะก็เลี้ยงรักษาเราตั้งแต่เล็กๆไอ้สามีนี่เราพบกันเมื่อโตเท่านั้น อย่าทำให้เป็นตัวอย่างของสุภาพสตรีคนอื่นไปนะดาราเจ้าเป็นตำรับตำราให้ผู้หญิงอื่นเราเป็นตัวอย่างไว้เถอะ แล้วดาราลอยอย่างนี้จะควังสามีพูดนู่นนี่ นึกมาไปใจแม่ก็อ่อน แล้วรู้มามก็มางามวันนี้ที่ได้หลักนะลูกนะ อย่าดื้อหนักและผมผัว อีนัว ให้ควังผัวเขาสอนลูกนะ เมื่อไม่ควังพูดแล้วลอยจังนะควังมันดอนการใจวอนบุญลือ อีนูอย่าดื้อดัน อย่านะลูกนะไอ้เขาไปถ้าไม่ต้องเป็นบ่วงเขาแต่แม่จะขอร้องสั่งไปประการหนึ่งนะลูกนะสู้ทำจะอย่าไปช้านะ แม่กลัวเหลือเกินว่าไอ้ขวาทลายมันก็กำลังที่ ผู้โกรธหรือพยาบาท ผู้คนที่เสียอัปราลงไปแล้ว วันข้างหน้ามันจะคิดจองกรรมนะเมต ไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่งมันจะถึงมานี่ครับผมก็รู้แล้วผู้ที่อัปราลงไปแล้วมันต้อง จองกรรมจองเวร แต่สำหรับไอ้ความอันตรายเรื่องจะกล่าวมากำลังตัวมันไม่มีแล้ว หากว่ามันจะมาอีกก็มันก็ต้องพยายามสืบหาผู้ดีเข้ามาใหม่ แต่การคนดีนั้นก็ต้องหายากสิแม่ ต้องเป็นเวลานานตอนหนึ่งมันจะได้มา ผมกลับมาเสียก่อนอย่างนี้แหละ เอาละขอบคุณนะลูกนะไปกันเป็นสุขนะน้องดาราลาก่อนนะเจ้าอย่าเป็นทุกข์เจ้าอย่าร้องเจ้าพยายามรักษาท้องของเราให้ดีนะ แต่อย่าจะ ให้เมียไปส่งหน้าเมืองได้ไหมไม่จำเป็นแล้ว ไม่ต้องไปส่งเลยกราบลาดีครับแม่ ไปนะลูกนะเป็นสุขกันนะครับ ผมลาคุณแม่ดาราและ ลาคุณแม่ที่ว่าพา ไปนะเป็นสุขนะ บอกพี่ทำด้วยนะว่าดารานั้นกำลังที่มีท้องแกรู้อยู่แล้ว ที่บอกแกใส่ดาวแกเจ้าตัวมันไม่แหลงวะ ล่างเพี้ย กุมยับใจไม่ดี เตียววอนเตียวแวดกูปนัน เดี๋ยวก็เกลือกันตา แล้วว่ามนุษย์ยากไอ้เมื่อรู้ตามพอได้เมียเลยถุมป้อยได้เมียเลยถุมป้อยพลิกกับเราลุย เราไว้พอได้ตะกลางนี่อย่ากอมอยู่กันไม่เกี้ยวแล้วกับเรา ตายไปเลยกูยู่กันในเปล่าเรียวยู่กันทำไมไปเป็นนกคุ้มไปกันนู้น แล้วอำซับเรกองครับว่านี้กาติดาลัก อย่าเสียใจให้มากนัก ในนู่ วางมานอนกลางลูกนา แล้วตาทำเจ้าก็นำกุลาติดา ปรบเอาใจดารานั้นละทุกวิวัน ยังสู้ทำแล้วเป็นบ่วงเปล่าห่วงพี แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในฉัน พี่สุทินตั้งแต่จากสิ้นวันนั้นหลับซามัน ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งแต่วันจากมา คิดแยกทางซื้อผู้ดีและก็วิธีทาง ไม่รับข้าว แล้วเลยวางแอวบางปีจะตกในนะ ตามพระราชรับสั่งพระบิดาเมื่อมาหาแล้วกลับมาเรื่องนี้นะแค้นใจ แต่หลอกเรากลับสามสี่ถึงจะดีและกาไม่ได้แต่กลับหกหรือเจ็ด เรื่องนี้และเสียหาย ยังก้าวหน้าพยายามสืบตามไปลูลาใจเจมัน โอราซามี โอราซามีลูลาใจเจมัน ว่าเจอก้าวแล้ว โอ้ยสีแก้ว แล้วปีกระโลง ว่าเจอแก้วแล้วอันสีแก้วแล้วนี่พี่กระโลง แต่ข้าไม่เห็นพี่ใหญ่ว่าอยู่ในพี่นะ ไกลลายเลี่ยงเสียงให้แจงแล้วไปจักใจยับเข้าไปไกลแก้วพี่ มีว่าที่ตามากัน แก้วแก้วจ๋าทำไมพี่ได้มาร้องไห้อยู่อย่างนี้ โอ้แม่ นี่แหละคุณพระมาโปรดเจ้าเลยคุณเนอะ น้องทูทำมาแล้วแม่เอ้ยแม่ เราช่องเดือนแล้วน้องเออ อะไรนี่พี่ ทำไมพี่ร้องห่มร้องไห้กันอยู่อย่างนี้ อยู่ในแกไม่ลงหรอกความทุกข์มันบังคับ นี่แหละจะเล่าเรื่องให้เกลียงคลวนตั้งแต่จากน้องทำว่าเที่ยงโชคกันซะค่อยมีวัดหน้าในพบคนดี ระยะเวลาแกจากน้องทำมานั้นตั้งแต่เด็กนู่นเลยน้อง ไม่ได้พบผู้ดีแค่ไหน แล้วพอดีกะ เลยตัดสินใจว่าเรื่องวัดหน้าเรียนวิชานั้นไม่แล้ว และก็ออกตั้งหน้าพยายามเพื่อว่าจะตามน้องทำให้พบจวนและจะได้กลับกันไปให้ถูกต้องตามคำสั่งและพอดีนี้แล้วมาถึงเมืองเคมัน จึงได้แหวะเข้ามาตามเพื่อจะทบทวนเรื่องน้องทำแต่ก็เลยกลับเป็นหน้ามือกับหลังมือไปเสียเรื่องน้องทำไม่ได้รู้สักนิดเรื่องอื่นขึ้นซะเนอะ ลูกของภรรยาการเรนเดนชื่อว่าลำพึงท่านี้ภรรยาการเรนเดนในคนนี้นั้นเขาเป็นแขก ตอนนี้ก็ต้องการเลิกล้มศาสนาคริสต์นับถือพุทธศาสนา ปรารภว่าลูกสาวก็ต่อวันข้างหน้าแต่งงานกับชาวมนุษย์เพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนาให้กับประเทศเขา เมื่อน้องครูทินได้รู้ข่าวอย่างนั้นก็ ไม่ได้นึกถึงชีวิตครับผม ไปข้อรองนายตู้หยุดเครื่องจักรว่าจะเข้าไปเสนอตัวเป็นบุตรเคยพระยาการเด่น เมื่อนายตู้ไม่กล้าหยุดเครื่องจักรพอเขาทำงานตามหน้าที่ในเมื่อกระซัดไม่ออกคำสั่งเขาก็ไม่หยุด แล้วน้องเขาทิ้งความโลภความหลงความทะยานอยากได้ผ่านกันในช่องตู้ จักมันพัดเนียนพุดพุดน้องโอ้2 เดือน กว้าวกันอยู่ไม่ไปไหน เพื่อว่ามีคนดีจะได้ข้อเรียกร้องให้ช่วยเหลือนี่ก็เป็นโชคดีแล้วเลยน้องโอ้แกปีไม่เสียชีวิตร้องเรือนเต็มเต็มลองคำลองลุง ข้าวน้ำสักทบไม่ได้ยอดคอยนิดเล่จนน้องโอ้ มันเลือดเชือดอะไรแล้วบักแก้ว ตั้ง2 เดือนข้าวน้ำไม่ได้ตกทอง ลองคำลองลุงแต่ยังพี่กลมเดียนมันก็ขี้ ไอ้เราร่างกายมันสมบูรณ์ แล้วอยู่จับพืชบักแก้วตายออกมึง แล้วตรงกันเลยร่างแกจับปนันไม่น้ำเลยแกอยู่บ้านกับบ้านแกจับบ้านหลีปังนาน แกอยู่จับพืชแล้วอยู่บ้านหลีปังลาว แล้วอาหารการกินแกสิ่งหนึ่งกินข้าวก็กินกับปลาป้องนาน กินจับเป๋ตะนอกจากปลาป้องแล้วปลาป้อง อยู่บ้านหลีปังกินข้าวปลาป้อง เอาเลยมึงไอ้ปากคนแล้ว อ๋อนี่ว่าพี่มาเสียสละชีวิตโดยรักผู้หญิง แต่เราจะเอาโทษกับท่านนายประตูผู้เดินเครื่องจักรมันไม่ได้ดอกแก้วจ้า ครับถูกแล้วโทษก็ไม่ได้เพราะสำหรับผู้ที่เดินเครื่องจักรนั้น ก็ทำงานไปตามหน้าที่ของเขา พี่ชายของเรานี้ไม่ได้ใครควรเองนี้จะไปเอาโทษอะไรเขา แต่แก้วยาเป็นทุกข์เลย เราจะไปให้ถูกต้องตามคำสั่งแล้วเดี๋ยวนี้ ฉันเรียนวิชาสำเร็จมาแล้วฉันจะชกพี่ให้ออกเดินสบายจากช่องประตูไปเดี๋ยวเนี่ย และจะได้นำกลับเมืองกัมพูชานี่พี่แหมถ้าพันนันขอบคุณขอบคุณเลยหนู แหมเอ้ยแหมว่างมันคุยแตกเจ้าคุณโน้ กลัวตาอย่างนั้นอย่าพูดจาและนี่ก็ทำหน้าที่ พูดด้วยบุญนามความนี้ว่านะกับปีทาน เจ็ดจ้อง โอ้ มาจากไหนไม่ทราบแล้วโคราช ฉันเองผู้ทำเป็นน้องผู้ทิน การที่พี่ชายฉันมาเสียชีวิตลงครั้งนี้ ฉันไม่ได้เอาโทษหรือโกรธเกลียดกับคุณผู้ที่เดินเครื่องจักรนะ เพราะคุณทำงานตามหน้าที่ไอ้พี่ชายของฉันนั้นไม่ได้สำนึกตัว ก็เลยไปตายเถอะ ก็ฉันไม่ได้โกรธคุณนะแต่ฉันจะขอศพพี่กลับ ไอ้ลาเด็กคนนี้พูดหนาว ซีดกับผีบ้ามันหลักซ่า ผีบ้ามันไหนได้ละไอ้สองมึงไม่ยุดอยู่นานเลย มึงมีบางขาไปกูทิ้งจนไม่กูต้องการมีเมียเร็วๆนานเลยไอ้พี่ กูก็ยุดเลยกันมาเบ้งกูวันนั้นเผาก็ไปกับเมียนกูพูดเลย แต่ว่าไอ้หนุ่มเมานี่แหละมันพูดหนาวเรื่อง นี่แหละคนกันรู้สักว่านวันโลกแหละพูดไล่กับมันหน้ากว่า ที่จะไปสู้ทีหลักซ่า แล้วนี่เอาแบบไหนล่ะหนุ่มทำ ไอ้การฉันเอาศพพี่นั้นไม่จำเป็นจะหยุดเครื่องจักรพี่ทำงานไปตามหน้าที่พี่แต่นะแต่ฉันจะรายงานให้พี่ทราบก็แล้วกันว่าฉันจะเอาศพ เนี่ยเอาแบบไหนกันกวงซักไม่หยุดละนงฉันจะชกไปพี่ชายออกเดินมาสบายสบายกำลังที่เครื่องจักรหมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ให้ลาว่าวานานดีสั่ง ถ้าวานานก็ดีแล้วและชนและหนุ่มทำ เมื่อตกลงและจะจบวันนี้กับศพละปี เราพูดดี